มิ่งขวัญนามเทคโนโลยี ราชมงคลงามดีศักดิ์ศรีสง่า สมเด็จพระนวมินทราชาทรง
เนื่องในวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้นะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกก็ได้ร่วมสืบสานแล้วก็ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยการจัดกิจกรรมนะคะ ร่วมหล่อเทียนพรรษาสำหรับบุคลากรอาจารย์และนักศึกษาทุกคนค่ะ นำโดยท่านอธิการบดีนะคะ ซึ่งกิจกรรมจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สำหรับกรรมวันนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในพันธกิจของมหาวิทยาลัยของเราที่มีหน้าที่ต้อง ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาหรือศาสนาอื่นๆนะครับซึ่ง ปีนี้ก็ได้เวียนมาครบรอบนะครับในการที่จะทำเกี่ยวกับการเข้าพรรษานะครับเราจึงมีกิจกรรมในการหล่อเทียนแต่อย่างไรก็ตามปีนี้ถึงแม้ว่าเราจะเจอมาตรการโควิดแต่ว่าเรื่อง เรื่องวัฒนธรรมเราก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะไม่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แล้วก็ มีความจำเป็นเพราะมันเป็นรากเหง้าของเรานะครับสำหรับในปีนี้เนี่ย เราได้มีการดำเนินการนะครับอย่างรัดกุมนะครับแล้วก็ให้มีรูปแบบของการตามมาตรการของโควิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และทั้งนี้นะเราก็จะได้ นำเทียน พรรษาของเราเนี่ยของทุกๆคนเนี่ยไปไปให้กับทางวัดของเราทั้งสองสองสองวัดนะครับจากที่ได้ได้กล่าวมานะครับก็อย่างไรก็ตามก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมกันหล่อเทียนนะครับเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเรา
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมภาพลักษณ์องค์กรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตสอบถามเรื่องของกิจกรรมในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ ด้วยงานศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมโครงการหล่อเทียนพรรษาขึ้น เพื่อนำไปถวายเนื่องในวันเข้าพรรษานี้ค่ะ
ทราบมาว่าก่อนที่จะมีการหล่อเทียนร่วมกันของบุคลากรแล้วก็อาจารย์รวมถึงทุกคนในมหาวิทยาลัยเราได้มีการหล่อแม่พิมพ์เทียนนี้ขึ้นมาก่อนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ในการ โครงการนี้นะคะ เราจัดทำขึ้นตั้งแต่วันที่ ห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ โดยตั้งแต่ในตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ เราได้ทำการหล่อแม่พิมพ์เทียนออกมาให้สำหรับบุคลากรและนักศึกษาได้ใช้สำหรับในการหล่อเทียนค่ะ
หลังจากที่ต้นเทียนนี้ได้เอ่อเสร็จสิ้นการร่วมกิจกรรมกันแล้วอะค่ะจะนำไปถวายที่ใดบ้างค่ะ
ต้นเทียนนี้นะคะ จะนำไปถวายในสองวัดแล้วก็ในสองวันนะคะ โดยในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมค่ะ จะนำไปถวายที่วัดป่าเขาภูวนารามนะคะ หรือวัดเนตรดีตรงอ่างเก็บน้ำบางพระนะคะ ส่วนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ จะนำไปถวายที่วัดเขาบางพระค่ะ
วันนี้มาร่วมหล่อเทียนในวันเนื่องในวันเข้าพรรษาครับ
อยากจะให้เชิญชวนเพื่อนๆรวมถึงสมาชิกราชมงคลตะวันออกมาร่วมกิจกรรมทำบุญนี้ร่วมกันค่ะ
ครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมทรตะวันออกนะครับเนื่องในวันเข้าพรรษาของปีนี้นะครับทางมหาวิทยาลัยเรามีการหล่อเทียนนะครับขอให้ทุกคนมาร่วมกันทำบุญเนื่องในวันเข้าพรรษาของปีนี้ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ มาร่วมกิจกรรมหล่อเทียนพรรษากับทางเราด้วยนะคะ อยากจะขอทราบความรู้สึกอาจารย์นิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้มาร่วมกิจกรรมค่ะ
ก็อ่าอันนี้ไม่เคยเห็นนะครับแปลกใหม่ดีนะครับก็คือสามารถเอาเทียนที่เราเคยหยอดเป็นน้ำน้ำเนี่ยมาดัดแปลงทำให้เป็นดอกสวยก็คือเป็นความคิดสร้างสรรค์นะครับทำให้แบบน้องๆที่เอ่อคุณพ่อคุณแม่พามาวัดเนี่ยมีกิจกรรมเพิ่มขึ้นแล้วก็น้องก็จะจะได้เห็นเอ่อพัฒนาการต่างๆด้วยครับว่าเรามีการแบบสืบทอดจริงแล้วก็มีการต่อยอดอย่างเงี้ยให้ให้อยู่ตลอดไปอย่างเงี้ยครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาร่วมกิจกรรมหล่อเทียนพรรษาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ รู้สึกดีนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยจัดกิจกรรมแบบนี้ให้กับบุคลากรได้มีส่วนร่วม เนื่องจากในช่วงที่มีสถานการณ์โควิดลำบากการไปไปวัดเนี่ยก็จะลำบากนิดนึง เพราะฉะนั้นการที่มหาวิทยาลัยได้อำนวยความสะดวก แล้วก็เรายังสามารถจะร่วมในเรื่องของศิลปวัฒนธรรม แล้วก็บำรุงศาสนาได้แบบนี้ก็ดี เพราะว่ามีผลในเชิงจิตวิทยาก็คือเป็นช่วงที่คนเนี่ยจิตใจไม่ค่อยสบายวิตกกังวล เพราะฉะนั้นการได้ทำบุญเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเพิ่มสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะ แล้วก็ขอชมเชยทีมงานด้วยว่าได้จัดทำมาตรการป้องกันโควิดให้กับผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นก็รู้สึกสบายใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนายกองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาร่วมกิจกรรมหล่อเทียนพรรษาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่มหาวิทยาลัยให้ความสำคัญ แล้วก็ทำให้นักศึกษาได้ตระหนักถึงวันสำคัญของประเทศไทย ตัวผมเองก็เป็นนักศึกษาที่อยู่ในเขตพื้นที่บางพลัดได้มีโอกาสมาเข้าร่วมพร้อมกับทีมองค์การนักศึกษา ซึ่งเป็นทีมที่จะคอยช่วยสร้างภาพลักษณ์ให้ให้กับมหาวิทยาลัยของเรา
แล้วเคยหล่อเทียนพรรษามาก่อนหรือเปล่าเคยร่วมกิจกรรมแบบนี้ที่เป็นเรื่องของการสืบสานพระพุทธศาสนามาก่อนไหมคะ
เออน่าน่าน่าแปลกใจนะครับที่โตมาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ไม่ได้เคย อันนี้เป็นครั้งแรกที่ที่ได้มาร่วมหล่อเทียนพรรษากับทางมหาวิทยาลัย
แล้วก็คิดว่ากิจกรรมแบบนี้ค่ะมันจะช่วยทำให้นักศึกษาได้เรียนรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธศาสนาค่ะ
เอ่อผมมองว่าอย่างแรกเลยนะครับนักศึกษาเองก็ได้รับรู้ถึงความสำคัญของวันเข้าพรรษาที่มา แล้วก็ทำไมเราถึงจะต้องหล่อเทียนในวันเข้าพรรษาครับ
ค่ะผอ.เชิญชวนบุคลากรแล้วก็ผู้ที่สนใจร่วมบุญในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนบุคลากรและนักศึกษาที่อยู่ในพื้นที่มหาวิทยาลัยนะคะ เข้ามาร่วมหล่อเทียนกับเราได้ณบริเวณอาคารสรรพวิทย์บริการที่ชั้นหนึ่ง โดยกิจกรรมหล่อเทียนนะคะจะจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า และวันที่ สิบหก กรกฎาคมค่ะ โดยในวันที่ สิบหก กรกฎาคม เราจะเริ่มเก็บพิธีตรงนี้ประมาณ สิบสอง นาฬิกา ส่วนในการนำไปถวายที่ในวันที่ สิบเก้า และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม จะเป็นการนำไปถวายโดยกลุ่มตัวแทนของมหาวิทยาลัย เนื่องจากในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาค่ะจึงขอเชิญชวนบุคลากรทุกคนนะคะ เข้ามาร่วมทำบุญกับเราได้ณบริเวณที่จัดงานเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โลยีราชมงคล